ไหนมานี่ดิตัวเล็กมานั่นนั่นปีดเลยปีดเลยกินอิ่มมากจุมา ไปออกมาหากินมาเขี่ยคุยเขี่ยอย่างแม่ไปลูกไปไปเลย ไม่ใช่จะรอเขาให้อาหารกินอย่างเดียวอ่ะ มานี่มาเร็ว มานี่เลยมานี่เลยมากุ๊ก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 พวกนั้นก็ออกมาได้แล้วมา มาเดินออกข้างนอกบ้างหน่อยเร็วอยู่ในกรงไม่เบื่อหรือไง ออกมาออกมา มาตากแดดบ้างเร็ว เนี่ยจะได้อุ่นๆอืมนั่นขยายปีกด้วยเออนั่นแหละถูกต้อง อืม เดินสบายสบาย อากาศเย็นๆวันนี้ออกมาเร็วๆมากุ๊ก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 มาเร็วๆมาเร็ว ออกมาเร็วมา มากินข้างนอกกินยงยิงหญ้าบ้างเนี่ยหญ้าอ่อนๆเนี่ย เร็วๆออกมาเร็วมา กุ๊ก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 เห็นไหม พ่อขันอยู่น่ะได้ยินเสียงพ่อขันป่ะมาลงมาลงมาเร็ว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 มาเร็วเร็วเลย มาไวไวไว ออกมาออกมา เห็นไหมมากินข้างนอกบ้างเออกินแต่อาหารเขาให้กิน มากินเสียยงเสียหญ้าบ้างอ่าเร็วเร็ว อืม อย่าไป คุยเขี่ยขี้วัวเขาล่ะเขาด่าอีกว่า อย่าดื้อ มานี่มา อืมมาเลยมา ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมีย มันตัวผู้ ตัวผู้ขาใหญ่แข้งใหญ่ ตัวเมียแข้งเล็กขาเล็ก อืม ผู้หนึ่งเมีย เมียสี่นะฮะชุดนี้เนี่ย คุมฝูงได้เลย เนี่ยเมียสี่ ผู้หนึ่ง นะนู่นเสียงขันนู่นฮะ เร็วๆออกมาออกมามาเดินออกกำลังกายกันหน่อยเร็ว แดดอุ่นๆไปไปอยู่แต่ในเล้าไม่เบื่อบ้างเหรอ เดินออกในเล้าบ้างไป นั่นก็ห้อยนั่นแหละไป ไม่ต้องตามมาไม่ต้องตามมา ไม่มีอะไรมาให้กินหรอกมานี่มา มามาเร็วๆมาเร็ว รู้ตามมาที่เห็นใดเลย อืม ดาราหน้ากล้อง <laughs> ครับ น่ารักน่ารักครับกับบรรยากาศเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไก่ภูพานสองครับพี่น้อง น่ารัก <coughs> ครับ สวัสดีครับ